ทุกคนอย่าดื่มเหล้าและสูบบุหรี่นะครับ มันจะเป็นแบบผม สภาพ พูดเนี่ย
ในการวิ่งครบ4 โล 3 โล
เลิกสูบบุหรี่ได้แล้วครับนี่
มีใครสนไหมเน็ก2 4,800
ไม่ เลข2ผ่าน